สวัสดีครับผมช่างโจนะครับวันนี้เอาปืนมาให้ชมอีก2กระบอกนะครับเป็นงานกำคอนะครับ เป็นงานกำคอนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นพ่นสีเงานะครับเคลือบเงานะครับ ตัวนี้ระบบ safe เป็นระบบ safe ขวานะครับรางยาวเมตร 25ปีก55นะครับลูกค้าถนัดขวานะครับอันนี้ นี่ระบบ safe ทำงานอยู่นะครับ อันนี้ปลด safe นะครับ นี่ลองเนี่ยดูนี่ ตัวนี้เป็นตัวนกนะครับนกเข้าลูกนะครับ นี่เป็นไกงานมือนะครับ อันนี้เป็นระบบรางทองเหลือง เดี๋ยวให้มาดูอีกตัวนะครับ อันนี้นะครับ เหมือนกันเลยระบบเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ ต่างกันแค่สีไม้ นะครับ นี่นะครับเป็นเคลือบด้านนะครับอันนี้ลวดลายจะเยอะหน่อย ลายจัดมากอันนี้ เป็นรางทองเหลืองนะครับอันนี้รางทองเหลืองไกงานมือเหมือนเดิมนะครับไกของช่างรอนนะครับ อันนี้ safe ขวาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองยิงดูนะครับเดี๋ยวให้ช่างรอนยิงดูนะครับ ระยะไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวให้ช่างรอนยิงนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 5,500 นะครับไม่รวมทองเหลืองนะครับ แต่ถ้ามีทองเหลืองด้วยก็ บวกเพิ่มนะครับ ราคาต่ำๆก็มีนะครับเริ่มต้นที่ 2,700 ก็มีเป็นงานไม้ประดู่นะครับกำคอ เดี๋ยวจะมาลองยิงกันดูนะครับ ระยะไม่ไกลนะครับอันนี้ยิงระยะไม่ไกลระยะใกล้ๆ เพราะเจ้าของเอายิงไม่ไกลนะครับเอาไว้ยิงตามพุ่มเข้าพุ่มประมาณนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวให้ช่างรอนลองยิงนะครับระยะไม่ไกล ให้ดูเป้าด้วยเต็งให้ดูเป้า ยิง โอเคนะครับตัวกระจายเลย เดี๋ยวลากมาดูนะครับ กดแตกเลยนะครับ ก็สนใจยังไงก็เบอร์โทร 0970 052 6956 นะครับ หรือ Facebook โจนิวาก็ได้นะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามมาได้ครับนู่นครับเป้า ยิงโดยช่างรอนนะครับอันนี้
เท่ากัน
กลางขวดเลยนะครับ ดูสองฝั่ง ถ้าสนใจไงก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ